<laughs> ใช่เหรอหน้าเหมือนกันใช่ไหม เออดีนะครับจะได้ทำคลิป คลิปแจกเนาะ ไม่ค่อยได้สร้างเลยนะช่วงนี้ อ่ามีคนเก็บเรียบร้อยเอาร่างกระต่ายมาเก็บได้มั้งเนี่ย เดี๋ยวพี่หาให้ใหม่นะครับก็ยังวนเวียนอยู่กับวันนี้อยู่เนาะ ใครยังไม่ได้ก็ รอนิดนึงเนาะใจเย็นๆ